ใส่ไข่ฟองฟอง พี่วันวัน อยากมีหมูกระทะมาคล้องคอนะเวทีจัง พูดไปเดี๋ยวจะโดนยุมนะ พูดไปเดี๋ยวจะโดนยุมนะ เห็นไหมแม่หนูยังอยากกินเลยอยากใช่อยากได้น้ำจิ้มอ่ะ ขอซื้อน้ำจิ้มอย่างเดียวพอได้ไหม คุณตำรวจคุณตำรวจ คุณตำรวจ โอ้แม่แอปมาแม่ดีค่ะแม่แอปมา เอ้ยคุยกันไม่โอ้ยใครใครใครตุ๊บมาสามร้อยใครโอนมาสามร้อยในเล่า เอ้ยแจ๋วมีค่าหมูทะและขอบคุณพี่หวานหวาน ขอบคุณขอบคุณพี่หวานหวานครับ หยุดฟ้องป้าได้ไหม หยุดฟ้อง ชุดมันแค่ตึง ชุดมันแค่ตึง มันแน่นก็ขยายหยุดฟ้อง อย่าเป็นเด็กขี้ฟ้อง เข้าใจไหม ใช่อยู่โคราชแล้วกินโอ้หนูกินได้หนูได้กินได้ยี่สิบสี่อ่ะหมูกระทะอะมาเถอะ กินอ่ะแล้วชุดมันตึง แบบสามเอ็ดได้แบบโอ๊ยเลิกงานแล้วกินหมูกระทะก็อยากกิน อยู่โคราชครับชุดมันตึงเราทำอะไร ชุดมันตึงทำอะไร ชุดมันตึงก็ขยายเฮ้ยพี่อีฟมา พี่อีฟ โอ้โหมาเถอะมาเอาไปสิบชุดก็กินได้เดี๋ยวไลฟ์สดโชว์เลย เดี๋ยวไลฟ์สดเนี่ยนั่งกินคนเดียวอะโชว์ ขอระบบต่ออีกสัก พันหกพอวันนี้ ขออีกพันหกร้อยพอระบบระบบตุ๊บหนูอะ เขาก็ไปอยู่แล้วเขาแอกไอ้ป๊อป ไอ้ป๊อป โอ้โห แม่กุ้ง แม่กุ้งก็แอก มีการบ้านอีกไหมมาไม่ทันซะแล้วพี่อีฟนะ เขาเปิดไม่น่ามีการบ้านแล้วนะตอนเนี้ยถ้าจะขนาดนั้นนะ ถ้าจะใช้ขนาดนั้นนะไม่มีไม่มีการบ้านแล้วนะ อืม ตดไปลอยตามลมพอดีไม่ดมมือสิเมียมัน เกิดเรื่องใจเรื่องใจมัน ยังอยากแบบวัดบ้านไร่อยู่เลยอ่ะ เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกหนึ่งร้อยแล้วมาอีกหนึ่งร้อยมาอีกหนึ่งร้อยแล้ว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 เดี๋ยวเราจะนับเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังไหม เอาแค่ อีกพันห้าร้อยแล้วเราจะปิดปิดรับแล้วนะอีกพันห้าร้อยเราจะปิดรับแล้ว ใช่รอบที่แล้วหนูก็ไปโอ้ขอบคุณค่ะพี่เอกลักษณ์ไร้ทอง รอบที่แล้วหนูก็ไปหนูไปวัดมาหนูมีรูปด้วย หนูลงอยู่ด้วย วัดสวยมาก ชอบเลยอะ ร้อนไหมตอนนี้หนูหนาวมากเลยอากาศมันเปลี่ยนเนี้ยเหมือนวันจะกินนะ แล้วก็มีคนใจดีใจดี ไปโคราชค่ะพี่อรุณีวัดน่ะเหรอไม่ร้อนยิ่งข้างในโอ้มาอีกหนึ่งร้อยบาทเลยอีกพันสี่ร้อยบาทมาอีกพันสี่ร้อยบาทมา อีกหนึ่งใบเทาสี่ใบแดงเราจะปิดยอดวันนี้ เราเกรงใจเดี๋ยวไปวันที่สามเอ็ดเลยทีเดียว ที่วัดไม่ร้อนค่ะมันจะร้อนที่ตรงที่เดินเข้าไปอะแต่ว่าโอ้ยขอบคุณค่ะพี่อีฟแล้วข้างในมันจะเย็นเย็นเลย แต่หนูก็ยังไม่ได้เดินวนไปข้างบนนะหนูเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์มาแต่ว่าอันใหญ่อะที่เขาให้กิ้งเหรียญอะกิ้งปริ้วเหรียญจะหมุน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 อย่างเงี้ยเอออันนั้นยังไม่ได้เดินขึ้นข้างบน จนลอยตัวลงไปได้มันมันสิไม่มัน อ๋อเขาเล่นมุก ขอโทษทีตามไม่ทัน มาค่ะเนี่ยหนูอยู่โคราชแล้วครับทุกคน หนูอยู่โคราชแล้วคืนนี้ใครจะติ้งให้หนูไหม เล่นเกมมากี่ปีแล้ว เล่นจริงๆจังๆเลยอะ ตอน ถ้าออกแบบว่าฉากเดียวแล้วก็หายฉากเดียวก็หายครับเล่นมาตั้งแต่ ตั้งแต่เล็กอะ คืนนี้งานลิเกค่ะคณะสอนรักเพชรวิเชียรปะทะ รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีค่ะถ้ามาเล่นจริงๆจังๆเอาแบบเป็นตัวแบบเป็นอะไรเลยนะก็ น่าจะปหก สิบสอง อายุสิบสองใช่ไหม แล้วปีนี้หนูยี่สิบสี่แล้ว หนูก็เล่นลิเกได้แค่เนี้ยไม่ได้ดีขึ้น ทุกคนเนี่ยร้อยสี่ไอ้สี่ร้อยกว่าคนเนี่ย ช่วยกันติ้งให้น้องคนละยี่สิบบาทได้ปะ เอาแค่คนละยี่สิบบาทน้องจะได้ปิดจ็อบวันนี้ละ ขอเลยแล้วกันอืมตดไม่ลอยตำลม เห็นพี่แนทว่าตีสองนะ เนี่ยคณะอุ้ยอุ้ย หน้าเจไม่รอดหน้าเจไม่รอดเลยหน้าเจไม่รอดหน้าเจไม่ได้ หน้าเจไม่ได้เปลี่ยนลุคก่อนน่ะโดนทุบอันนี้โดนทุบจริง อันนี้โดนจริงไม่ได้ดู ไม่ได้ดูจริงอันเนี้ยอันนี้ไม่ได้ดูจริงโอ้ไม่ได้เลยไม่ได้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 เอาออกก่อนเอาออกก่อน ตำรวจมารับหนูกลับบ้านหน่อยหนูอยากกลับบ้าน เวรกรรมแล้วเปลี่ยนไม่ได้ด้วย โอ้ยเปลี่ยนไม่ได้ทำไมวะเอาออกไปเลย ตดลอยตำรวจประเดมาดมเหมือนสีแม่มัน เกิดใจใจไม่ได้ดันใจเป็นสีแม่มัน โดนจริงโอ้มาอีกหนึ่งร้อยแล้วมามามา มาอีกหนึ่งร้อยแล้ว อีกพันสามมาอีกพันสามโอ้ยสองร้อยสองร้อยมาแล้ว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 ขาดอีกพันหนึ่งร้อย หนึ่งใบเทาหนึ่งใบแดงมาทุกคนมา โอ้เห็นไหมโทรศัพท์ยังไม่เป็นใจเลย ตำรวจมารับไม่ได้แล้ว มันเศร้าน่ะ ตำรวจมารับไม่ได้มันเศร้าหน่อย มาไกลมากนะทุกคนโอ้ยพี่นภัสสวัสดีครับ น้องมาไกลมากนะ ใครสมทบทุนให้น้องหนูมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะแล้วก็มาเปิดห้องนอนเข้าห้องพันสามเนี่ย แต่ว่าเราเกรงใจพี่หนึ่งไงเราไม่อยากไปนอนในบ้านเขาก็เลยลงทุนเองไหนๆก็มาแล้วเนาะ หนูใส่ตลอดแหละแต่ว่าหนูไม่ได้ใส่มาไลฟ์ไง แต่วันเนี้ยพอตื่นขึ้นมาสายก็เลยล้างหน้าแปรงฟันมาไลฟ์เลย ล้างหน้าแปรงฟันมาไลฟ์เลยครับ อีกหนึ่งใบเทาหนึ่งใบแดงน้องจะปิดยอดแล้วมีใครปิดให้น้องไหมวันนี้ โห พวกพี่หนึ่งพี่นุ่นเขาช่วยเอาเอาจริงๆถ้าเกิดว่าไม่มีไม่มีพี่หนึ่งไม่มีพี่นุ่นก็เราก็ไม่ได้มารู้จักกันถูกไหมทุกคน เราก็อะไรช่วยกันได้เราก็ต้องช่วยกันค่ะ เชื่อหนูดิ ร่วมแรงร่วมใจอะไรก็ดี คุณพี่สมัยเป็นผู้จัดการคอยรับงานจ้า เข้ามาแล้วค่ะแป๊บนึงแป๊บนึงค่ะพี่อุ๊บ แต่งตัวไม่เรียบไม่เรียบร้อยเลยหนูอยู่ห้องสุดท้ายเลยค่ะ เป็นไงคะ เห็นไหมเนี่ยพี่เนี่ยเขาใจดีนะเขาเอาข้าวมาส่งด้วยหนูสั่งหนูสั่งข้าวไม่ได้อ่ะ โอ้ขอบคุณครับ ก่อนจะสั่งข้าวไม่ได้คือเปิดห้องไม่ได้ค่ะ โง่ค่ะ มาแล้วมาแล้วดูเขาน่ารักไหม ขอบคุณค่ะ มีน้ำด้วยขอบคุณครับ ขอบคุณมากค่ะ
ข้าวเอาน้ำพอดีเอาในตู้เย็นที่บ้านมาให้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยนะ
ได้ครับได้ครับ
แล้วทำไมตัวนี้เดียวจัง เดี๋ยวนะ
คืนนี้ไปดูไหมคะ
น่าจะไปค่ะ
โอเค
ชวนกับน้องอีกคนน่าจะไป ไม่น่าพี่ใหญ่ใหญ่